หวัสดีทุกคนกันด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะ วันนี้ก็อยู่กับกิจกรรม truemoney Wallet หยุดเวลาล่ารางวัลนั่นเองนะสำหรับตรงนี้ก็น่าจะเปิดมานานแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวเราลองเล่นลองดูแล้วกันว่ามันคุ้มหรือเปล่านะครับ ว่ายังสามารถเล่นได้อยู่ไหมสำหรับกิจกรรม หยุดเวลาล่ารางวัลนั่นเองนะสำหรับใครที่จะทำการเล่นก็ดูคลิปนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามันคุ้มหรือเปล่านะ กดมาที่หน้าหลักเลยนะครับ หลังจากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยนะครับ จะเจอคำว่ากิจกรรมลุ้นรางวัลนั่นเองเนี่ยเลื่อนไปทางด้านซ้ายมือของเราได้เลยนะ ก็จะมีแบบนี้นะครับ จะมีหยุดเวลาล่าเลขเด็ดสูงสุด เก้าสิบเก้า บาทนะครับ กดคลิกเข้าไปได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันคุ้มหรือเปล่าที่เราจะลองเล่นลองดูที่เราจะสุ่มลองดูนะสำหรับกิจกรรมนี้จะมีการสุ่มนะครับสำหรับกิจกรรมตัวเลขอยู่นะ ผมคิดว่าไม่ใช่ผู้โชคดีแน่ๆแหละนะสำหรับตรงนี้จะได้รับสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทเมื่อเพื่อนๆนะครับทำการสุ่มเลขได้ เก้าสิบเก้า นะ สุ่มเลขได้เลข เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า เท่านั้นนะครับ ถึงจะได้นะ สังเกตดูตรงนี้นะ สังเกตตรงหน้าจอของผมดูดีๆนะ ถ้าเพื่อนๆสุ่มเลขได้ เก้าสิบเก้า นะ จะได้อยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทนั่นเอง แต่ถ้าเพื่อนๆสุ่มได้เลข เก้า นะ จะได้รับเงินคืนอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทนั่นเอง ตัวที่สามถ้าเพื่อนๆสุ่มได้ สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบเก้า นะ ตรงนี้เพื่อนๆจะได้รับเงินคืนอยู่ที่ สิบ บาทนั่นเองนะครับ เป็นการสุ่มนั่นเองนะ และถ้าใครนะครับสุ่มได้นอกเหนือจากเลขพวกนี้นะครับ จะได้เงินคืน ห้า บาทนั่นเอง ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่านะ ซึ่งกิจกรรมนี้เพื่อนๆนะครับ จะต้องทำการซื้อนะครับสำหรับโค้ดส่วนลดก่อนนะครับ ถึงจะสามารถรับเงินคืนได้นะ เงื่อนไขที่สองเขาบอกว่าซื้อคูปองนะครับ Shopee Reward นะครับ เออ น่าจะเป็น Shop Reward นะครับ เพื่อรับเงินคืนนั่นเอง อ่ะ มาลองเล่นลองดูกันดีกว่านะครับว่ามันคุ้มหรือเปล่าสำหรับการสุ่มรางวัลของเรานั่นเองนะ นี่ก็จะโผล่มาแบบนี้ กดคลิกเล่นเลยเลยนะทุกคน อ่า มาดูกันว่าจะสามารถสุ่มได้ไหมนะสำหรับตรงนี้เพื่อนๆนะครับ กดหยุดได้เลยนะ สามารถกดเลือกหยุดได้เลยนะ ว่าจะสุ่มตัวไหนนะทุกคน เลือกหยุดตัวไหนนั่นเองนะ มาดูมาดูจะได้ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้ไหม หยุด โอ้โห ไม่ได้ทุกคน <laughs> โอ้โห ได้อยู่ที่ ห้า บาทนะ ก็ไม่คุ้มละ โอ้โห ไม่คุ้มแล้วนะ สำหรับตรงนี้เพื่อนๆนะครับ จะได้รับเงินคืนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะสามารถซื้อโค้ดส่วนลด เฮ้ย คุ้มมาทุกคน เฮ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ยถือว่าคุ้มนะ โคตรคุ้มเลยเฮ้ย ถ้าเพื่อนๆนะครับทำการซื้อของอยู่ที่หนึ่งสตางค์เท่านั้นนะหนึ่งสตางค์เท่านั้นจะได้รับเงินคืนโอ้โหน่าเสียดายมากๆเลยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะสามารถทำได้ไหมกดซื้อคูปองเอาตัวแรกเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมทำการซื้อของนะครับมาดูว่าเราจะได้รับเงินคืนอยู่ที่เท่าไหร่กันนะสังเกตดูนะครับตรงนี้สามารถซื้อสำหรับคูปองได้นะกดซื้อคูปองนะครับกดชำระคูปองได้เลยนะ ต้องสมัครไหมอ่ะทุกคน ผมน่าจะต้องทำการสมัครนะอ่ะผมน่าจะทำการสมัครนะทำการป้อนอาชีพเข้าไปนะ อ๋อป้อนป้อนไปก่อนนะเลือกเพศไปด้วยนะทุกคน หลังจากนั้นก็ทำการป้อนสำหรับอาชีพนะ ได้ไหมอ่าทำการกดยืนยันการสมัครสำหรับตรงนี้นะครับสังเกตดูจะได้รับแบบนี้นะครับหนึ่งคะแนนเมื่อใช้จ่ายเออไม่เป็นไรนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้รับเงินไหมนะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคูปองหมดเลยทุกคนมันจะใช้ได้ไหมเนี่ย ลองซื้อลองดูหน่อยละกัน ขออภัยคูปองหมดแล้วเฮ้ย เดี๋ยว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 จะซื้อได้ไหมเนี่ย <laughs> จะซื้อได้ไหมเนี่ย เงื่อนไขหนึ่งหนึ่งสตางค์นี่หมดแล้วนะทุกคน หมดไหมเฮ้ยหมดอ่ะ เดี๋ยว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 หมดเลยเหรอเนี่ย ไม่น่าหมดมั้งทุกคนเฮ้ยหมดแล้ว <laughs> ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะอ่ะก็เดี๋ยวผมจะทำแยกอีกคลิปแล้วกันเดี๋ยวผมจะทำแยกอีกคลิปแล้วกันสำหรับการซื้อนะสำหรับคูปองนะครับถือว่าคุ้มมากๆเลยนะถ้าใครสุ่มได้เลขเก้าสิบเก้านะหนึ่งเก้าเก้าแล้วก็สิบเก้านะได้รับเงินคืนเยอะมากๆแต่ของผมเนี่ยได้รับปกตินะทุกคนอยู่ที่ห้าบาทโอ้โหก็ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ก็ลองไปสุ่มดูได้นะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาซื้อให้เพื่อนดูแล้วกันว่ามันคุ้มหรือเปล่านะสำหรับตรงนี้หนึ่งสตางค์เท่านั้นถ้าไม่หมดก่อนนะย้ำถ้าไม่หมดก่อนก็ลองไปเล่นดูได้เป็นกิจกรรมฟรีนั่นเองโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ